สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น มีรายงานว่าในการประชุมวุฒิสภาเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วุฒิสภาได้มีมติเห็นชอบให้นายอิทธิพรแก้วทิพย์ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดคนใหม่หลังผ่านกระบวนการคัดเลือกจากคณะกรรมการอัยการหรือกอ และได้รับการเสนอเข้าสู่วาระการพิจารณาของวุฒิสภาตามลำดับ โดยให้ความเห็นชอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน ไม่ให้ความเห็นชอบ ศูนย์ คะแนน งดออกเสียง สิบสี่ คะแนน การลงมติในที่ประชุมสวผ่านไปอย่างราบรื่น ลงคะแนนเห็นชอบด้วยเสียงข้างมากให้กับนายอิทธิพร ซึ่งมีคุณสมบัติเหมาะสมและมีประวัติการทำงานที่คร่ำวอดในแวดวงกระบวนการยุติธรรมแทนนายณัฐนัย อัครนัยธนา อัยการสูงสุดที่กำลังจะครบวาระในเดือนกันยายนนี้ นายอิทธิพรแก้วทิพย์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองอัยการสูงสุด มีประสบการณ์ทำงานในสำนักงานอัยการสูงสุดมายาวนาน เคยดำรงตำแหน่งสำคัญหลายตำแหน่งเช่น อธิบดีอัยการสำนักงานต่างประเทศ และอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษ ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีความรู้เชิงลึกด้านกฎหมายระหว่างประเทศและคดีพิเศษ เป็นที่ยอมรับในวิชาชีพ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งอย่างเป็นทางการต่อไป
ออกเสียงลงคะแนนเลือกหรือให้ความเห็นชอบให้บุคคลดำรงตำแหน่งใดให้กระทำเป็นการลับเว้นแต่ที่มีบทบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นในรัฐธรรมนูญครับดังนั้นการให้ความเห็นชอบบุคคลให้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดจึงต้องกระทำเป็นการลับซึ่งมติของวุฒิสภา ในการให้ความเห็นชอบอัยการสูงสุดจะใช้เสียงข้างมากนะครับ สำหรับวิธีการลงคะแนนให้ความเห็นชอบนั้นผมขอปรึกษาที่ประชุมโดยจะกำหนดให้มีการออกเสียงลงคะแนนลับ โดยการใช้เครื่องออกเสียงลงคะแนนตามข้อบังคับข้อหกสิบเก้าวงเล็บหนึ่ง ซึ่งการออกเสียงลงคะแนนลับ ด้วยเครื่องออกเสียงลงคะแนนนี้เครื่องจะไม่มีการบันทึกว่าสมาชิกท่านใดออกเสียงลงคะแนนว่าอย่างไร จะปรากฏแต่เพียงจำนวนผู้ลงมติและผลของการลงมติเท่านั้น ซึ่งจะทำให้การลงคะแนนลับของวุฒิสภาเป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็วมีความถูกต้องและใช้เวลาในการประชุมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ จะมีจะมีสมาชิกท่านใดขัดข้อง นะครับหรือมีความเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ครับถ้าไม่มีนะครับถือว่าที่ประชุมเห็นชอบผมขอดำเนินการตามนี้นะครับ เพื่อให้การออกเสียงลงคะแนนลับของสมาชิกมีความรัดกุมและเรียบร้อยก่อนที่จะดำเนินการออกเสียงลงคะแนนลับผมขอให้งดการถ่ายภาพภายในห้องประชุมและขอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่ามีบุคคลใดผู้ไม่เกี่ยวข้องอยู่บริเวณด้านบนของห้องประชุมหรือไม่ครับ สำหรับวิธีการลงคะแนนลับโดยใช้เครื่องนั้นเมื่อท่านสมาชิกกดปุ่มเลือกลงมติแล้วไฟลงมติที่เครื่องจะดับลงเพื่อป้องกันไม่ให้เห็นว่ามีการลงมติว่าอย่างไร ระหว่างที่ผมยังไม่ได้สั่งปิดการลงมติท่านสมาชิกยังสามารถเปลี่ยนแปลงการลงมติได้ โดยการเลือกกดปุ่มที่ท่านประสงค์จะลงคะแนนได้เลยนะครับ เมื่อผมสั่งปิดการลงมติแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนการลงมติได้นะครับ เนื่องจากเป็นการลงคะแนนลับโดยใช้เครื่องออกเสียงลงคะแนนณที่นั่งของท่านสมาชิก ดังนั้นจึงขอความกรุณาท่านสมาชิกได้โปรดระมัดระวังและรักษาความลับในการลงคะแนนด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการออกเสียงลงคะแนนลับเพื่อให้ความเห็นชอบบุคคลผู้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดนะครับ ครับก่อนลงมติผมจะขอตรวจสอบองค์ประชุมก่อนนะครับขอให้ท่านสมาชิกเสียบบัตรลงคะแนนในช่องเสียบบัตรและกดที่ปุ่มแสดงตนครับ ครับขอให้ท่านสมาชิกได้เสียบบัตรลงคะแนน แล้วก็กดที่ปุ่มแสดงตนครับ ยังมีสมาชิกท่านใดที่ยังไม่ได้แสดงตนไหมครับ ครับถ้าไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีขอเชิญเจ้าที่ส่งผลคะแนนครับ จำนวนผู้เข้าประชุมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบสองท่านนะครับครบองค์ประชุมครับ ต่อไปผมจะถามมตินะครับ ต่อไปจะเป็นการถามมติที่ประชุมนะครับสมาชิกท่านใดเห็นชอบให้นายอิทธิพรแก้วทิพย์ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดให้กดปุ่มเห็นด้วย สมาชิกท่านใดไม่เห็นชอบให้นายอิทธิพรแก้วทิพย์ ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดให้กดปุ่มไม่เห็นด้วย สมาชิกท่านใดประสงค์งดออกเสียงให้กดปุ่มงดออกเสียงครับ ขอเชิญท่านสมาชิกลงคะแนนครับ
ท่านสุมิตราวิ่งไปเอาบัตร ท่านสุมิตราวิ่งไปเอาบัตร
ได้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 เดี๋ยวรอก่อน ครับมีสมาชิกท่านใดที่ยังไม่ได้ลงคะแนนไหมครับ เชิญครับลงคะแนนได้เลยครับ ลงคะแนนแล้วหรือยังครับ ท่านสุเมตตาลงแล้วนะครับ ครับยังมีสมาชิกท่านใดที่ยังไม่ได้ลงคะแนนไหมครับ ครับ ถ้าไม่มีนะครับผมขอปิดการลงคะแนนครับเจ้าที่รวมคะแนนได้ครับ ครับมีจำนวนผู้ลงมติ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดท่านครับ เห็นด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ไม่เห็นด้วยศูนย์งดออกเสียงสิบสี่ไม่ลงคะแนนเสียงหนึ่งครับ ครับจากผลของการออกเสียงลงคะแนนปรากฏว่านายอิทธิพรแก้วทิพย์ได้รับความเห็นชอบจากวุฒิสภาด้วยคะแนนเสียงข้างมาก จึงถือว่าที่ประชุมวุฒิสภาลงมติเห็นชอบให้นายอิทธิพรแก้วทิพย์ ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดนะครับเป็นอันจบการพิจารณาเรื่องด่วนครับ